เฮ็ดสัญญามิติใหม่พี่น้องเออเฮ็ดสัญญามิติใหม่
เอาฮานี่เว้าสำนี่สาวนางออกเที่ยวปะเดียวเดียวก็ยายก็ยายไกลบ้านผ่านดูขึ้นฮอดสู่ละนางเที่ยวสัญจรนางอ่อนซ้อนหัวใจ หัวใจละไปฝันหาสู่นางไปดูได้ละแม่นหลายบ้านหลายบ้านสถานท่องที่เออนั่นเออผู้บ่าวเอ้ยยะเอิงเอ้ยยะเอิงเอ้ยยะเอิงเอ้ยเอิงเอิงเอิงเอ้ยเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อเด้อชายเด้อเอว สนหรือไม่ชายใดใจซื่อสนหรือไม่ชายใดใจซื่อ
โอ้ยนี่พอผู้ใหญ่ มาเชิญพอผู้ใหญ่มาเต้นมาฟ้อนน้ำกันครับ
ไป
นี่ครับอันนี้ก็พอให้
บอกผู้โส
มาแม่มาครับมาฟ้อนน้ำกันครับนี่มาเห็ดเจ้าภาพแบบมวนครับ
ถึงจนแล้วก็คนเหมือนกันถึงจนแล้วก็คนเหมือนกันหัวใจรักมันผูกพันแน่นอนไม่หลอกไม่ร้อนก็ให้รักเดียวเด้อพอเกี้ยวเป็นแฟนประจำพอเกี้ยวเป็นแฟนประจำตัวแท้อย่าทำอย่าคิดจะทำอย่าคิดจะทำให้จำจากจร
มาเห็ดสัญญาแบบมวน นี่แม่มาน้ำกันครับ
ขอว่าเลยลีเด้อพี่ ขอว่าเลยลีเด้อพี่จนหรือมีน้องกะบ่ว่าปรารถนาได้ละแม่นโตเจ้าจนเท่าสัวชีวันโอ้ยนั่นละนานะนางนา ละนานะนางนา ทางตาเจ้าปักที่ลีทางตาเจ้าปักที่ลีเมียพี่มีน้องก็เป็นละเมียน้อยน้องบ่ไปละเมียหลวงดอกพี่หักษามาขี้อยู่ในมุงอยู่ใน
แม่ผู้ใหญ่ขึ้นมาแม่ผู้ใหญ่ เจ้าภาพใหญ่ได้นี่
มุง ซอยซอยพี่น้องฟังซอยเอามาหาปอนซอยหมอแค้นซอย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออ
เพิ่นว่านกแต่แต่ในบินความไปมี
เออ
ข้าแม่นว่าเจ้าภาพบ่ขี้ที่จ้างดอกไม้จักสองสามปีแน่เด้
แซ่
อ
นี่นะครับโฉมหน้าเจ้าภาพนะครับผมอันนี้กะ
เย้
คุณพ่อ
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านอันนี้กะ
ผู้ใหญ่บ้าน รองนายก
คุณ รองนายกอันนี้กะ
ท่านรองนายก
ผู้ติดต่อ
ผู้ติดต่อผู้ประสานง
ผู้ติดต่อ
ประธานอสมประธานอสมครับ
านนะครับ
พี่ประ
นี่
ประธานอสม
อันนี้ผู้ซอยผู้ซอย
นี่นะครับ
แล้วก็คุณพ่อผู้
บ้านห้วยแม่งาม
ครับโอ
ซอยนะค้ะโอ้ย
นะครับ เป็นงานนี้ยังก่อนครับให้คุณพ่อเว้าก่อนบัดนี้ที่สอบถามเด้ผมเรารู้แค่คร่าวๆผมเว้าบ่ของเลย
ครับอ่าเป็นงานตัดลูกนิมิตฉลองอุโบสถครับนะ
ครับ วันที่เท่าไหร่ครับ
เรียกว่า อ่าเริ่มเปิดเอ่อบุญตั้งแต่วันที่ สามสิบ
ครับ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม
ครับ
อยู่วัดใดก็ค่ะ
วัดร่องธรรมาราม
นะวัดร่องธรรมราม
ตำบลครับ
หมู่สอง ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอกันทรลักษณ์
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
นี่อย่าลืมมามวนซืนโฮเซลน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง
นี่นะครับ นี่ ดอกเหมยดอกเหมยมือใดครับพ่อ
ดอกเหมยวันที่สองครับ
นี
นี่
วันที่
ที่สอง
่วันที่สองมก
สองนะครับ
ช่วงกลางคืน
รา
วันที่
ครับผม
นี่ค่ะ
สอง มกรา
เรียนเชิญเด้อครับผม
อ่ะเดี๋ยวขอไล่ด้ามซื้อเจ้าภาพใหญ่ผู้เพิ่นว่าจ้างนำซื้อว่าจังไหนค่ะ
สิ อ่านายวิลักษ์กรอนศรีครับ
นี
เราอยู่ประเทศใดเนาะครับ
่
อยู่ประเทศอังกฤษ
นี
อยู่ประเทศอั่งกฤษ
อยู่ประเทศอังกฤษพี่น้อง
สุดยอดมากๆนะคะกราบขอบพระคุณสำหรับ
เจ้าเจ้าภาพหลักจะมีสองคน
อ่า
อ่า
มาดามท็อปกับมาดามน้ำหวาน ถ้ายังไงก็ขอบคุณมาดามท็อปกับมาดามน้ำหวานด้วยนะที่ ออกค่ามหรสพดอกเหมยให้เราแสนเก้าประวัติศาสตร์ของบ้านร่องขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะขอให้เจ้าภาพจงเจริญจงเจริญ
สุดยอดนะครับ
เอาเป็นว่าอย่าลืมว่ามวลซืนห่อแซวน้ำกันนะคะ
ครับ
มาครบทีมแน่นอนกับทีมงานดอกเหมยเพชรนภาสมสุขเต็มโชว์เต็มรูปแบบ เป็นฤดูกาล
ถัดไปต่อ
ถัดไป
ปีหน้า
แมนค่ะ เป็นปีหน้านะคะพบบอกกันแน่นอนว่าจะเป็นอีน่าหน่อยแฟนเพจนี่ยี่ปล่อยเก่งๆเนี่ยนะคะ แล้วก็มหาปอนั
คร บเจอกันครับ
นะคะ พอกันแน่นอนค่ะพี่น้อง
ครับ แล้วก็ ขอนะครับเรียนเชิญพี่น้องนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ มาทำบุญตั้งแต่มื้อแรกฮอดมื้อสุดท้ายนำเด้อนะครับ เพราะว่า เฮ็ดบุญได้บุญเด้อเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
อืม แมน
ผมฝากไว้นำกันแล้วกันครับ
อ่ะ เชิญเพิ่นปิดทองฝังลูกนิมิตก่อนปัดชิบปิดชิบฟังเลย
ฮะ อ๋อ วัดจะดีมีหลักฐาน เพราะบ้านช่วย
เออ
บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย
เออ
เออ
บ้านและวัดผลัดกันช่วยจึงอวยชัย
เออ
เออ
ถ้าขาดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง
นี่สา
<laughs> สาธุ
ธุ
เชิญเด้อพี่น้องเชิญเด้อมาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตเด้อครับผม